น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้แม่น้องวุ้นจะพาตำหมูยอค่ะพี่น้องจ๋าหมูยอก็หั่นลวกเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีพริกกระเทียมค่ะมะนาวค่ะมะเขือเทศหั่นค่ะน้ำตาลปี๊บผงชูรสเนาะค่ะเนาะน้ำปลาน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือจัดการตำน้ำกันเลยจ้ามาจ้าใช้พริกจินดานะคะประมาณเกือบสิบเม็ดนะคะเนาะใส่พริกกระเทียมลงไปจ้ะแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงกันพริกกระเด็นค่ะตำค่ะตำจนพริกแหลกค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะแม่น้องวุ้นก็ตำพริกแหลกแล้วนะคะเรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะแม่น้องวุ้นจะใส่น้ำตาลทรายเนาะค่ะเนาะนิดนึงค่ะแล้วก็ผงชูรสขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋าผงชูรสจ้านี่ค่ะใช้น้ำตาลปี๊บด้วยเด้อค่ะเด้อน้ำตาลปี๊บค่ะตามด้วยมะนาวค่ะพี่น้องบีบเลยค่ะจวกมะนาวสองซีกนะคะมะเขือเทศที่หั่นไว้จ้าตามด้วยน้ำปลาร้าเขย่าค่ะพี่น้องจ๋าขาดบ่ได้เด้น้ำปลาร้าค่ะหนึ่งทัพพีค่ะประมาณจวกเหนียวเข้มข้นค่ะปลาร้าเมนูนตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะนี่ค่ะใส่เครื่องปรุงลงไปแบบนี้ยั่วค่ะพี่น้องจ๋ายั่วให้เครื่องเข้ากันให้น้ำตาลแตกค่ะ อู้เสียงโคกมาดังม่วนแท้พี่น้อง นี่ค่ะยั่วแล้วเราก็สิได้น้ำน้ำตำแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า จวดจ้าดมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่หมูยอลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่หมูยอลงไปค่ะ ใส่หมูยอลงไปไม่ต้องตำนะคะ เอาสากออกจ้ะ แล้วเราก็จะโคเรค่ะพี่น้องจ๋า โคเรก็คือคนให้เข้ากันนะคะเนาะ หมูยอยังอายห่วยๆอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คนค่ะ ง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋า แม่น้องวุ้นไม่มีต้นหอมไม่มีผักชีใส่เลยวันนี้ เพราะว่าไม่ได้ไปตลาด แต่ก็น่าทานค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตำหมูยอค่ะพี่น้องจ๋า ชิมรสชาติก็คือเสร็จนะคะ คนให้เครื่องให้น้ำเข้ากันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเราก็จะได้ตำหมูยอแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋าไปค่ะ ไปตักใส่ถาดเสิร์ฟกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นก็จัดผักใส่ถาดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะไปเทกันเลยจ้า อืม นี่นะคะสำหรับถาดผักของเรานะคะแม่น้องวุ้นก็จะมียอดทานตะวันค่ะพี่น้องจ๋ายอดอ่อนทานตะวันเนาะค่ะเนาะต้นอ่อนทานตะวันค่ะแล้วก็มีสลัดคอสหวานๆค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะมาเอาตำหมูยอของเฮาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยจ้า ตักก็ได้ค่ะพี่น้องจ๋าเทบัวเทบัวเลยจ้า นี่จ้ะ แซ่บๆไปเลยค่ะ น้ำเน้นๆสดโกกๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับตำหมูยอแซ่บๆเผ็ดๆค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปกินนำกันเลยจ้ามื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูตำหมูยอนะคะนะอย่าลืมนะคะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นมากินตำหมูยอน้ำแม่น้องวุ้นได้เด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ไล่นาคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้า บ๊ายบายจ้า